หลายคนพลาดโอกาสเพราะไม่รู้เรื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วโอกาสไม่ได้พูดถึงโอกาสในธุรกิจเดียวโอกาสทุกๆเรื่องเลย บางครั้งเนี่ยคนบางคนตัดสินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงเพราะว่ามันเป็นข่าวร้ายอย่างเช่น หลายคนตัดสินว่า Covid คือข่าวร้ายมันจะต้องเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดี แต่ผมอยากจะบอกเลยว่า ถ้าเราเข้าใจนะว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะมีโอกาสซ่อนอยู่ด้านหลังเสมอ ทุกครั้งที่เกิดเหตุอะไรก็ตาม ผมจะเห็นโอกาสอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งเครื่องบินตกประเทศหนึ่งแล้วทำให้ช่วงนั้นคนตกใจมากเลยไม่กล้าขึ้นเครื่องบินไปเลยอะสายการบินก็เลยลดราคา โอ้โห ช่วงนั้นผมกับแฟนกระโดดเข้าไป ซื้อตั๋วเครื่องบิน Business Class นะครับ ในราคาครึ่งเดียวของปกติ ซึ่งปกติไม่สามารถซื้อได้ในราคานี้นะ ผมซื้อมาด้วยราคาครึ่งเดียวนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยทุกครั้งที่มีวิกฤตนะครับ ให้มองหาโอกาสให้ได้นะครับ คนไทยก็จะบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะพวกนี้ก็สามารถใช้ได้ในช่วง Covid เช่นกัน อย่างเช่น เวลาที่ช่วง Covid เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าพอ Covid มาโรคระบาดมาผมสังเกตเห็นได้ว่า ถ้าเป็นแบบนี้จากความรู้ของผมที่มีในหัวคือ รัฐบาลจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อไม่ให้คนเนี่ยต้องเจอกันแน่นอนนะครับ ดังนั้นมันจะทำให้ร้านค้าที่เป็นออฟไลน์ ก็คือร้านค้าทั่ว ๆ ไปเนี่ยอาจจะถูกคุมบางอย่าง ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้นะตอนช่วง Covid มารอบแรก แต่ผมรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนเนี่ยหนีเข้ามาในออนไลน์แน่นอนปุ๊บผมก็เลยสร้างระบบออนไลน์ไว้แล้วบอกลูกศิษย์ผมหลาย ๆ คนบอกว่าให้สร้างระบบออนไลน์หลังบ้านไว้ เพราะว่าถ้าวิกฤตนี้เกิดขึ้นตามที่ผมคาดเดาจริง ๆ เนี่ย เราจะได้ตักตวงโอกาสที่มันเกิดขึ้นแล้วผลสุดท้ายเนี่ยใน Covid รอบที่ 1 รอบ 2 รอบ 3 เนี่ยหลาย ๆ คนร่ำรวยขึ้น ลูกศิษย์ผมหลายคนนะรายได้เพิ่มขึ้น 5 เท่า 10 เท่า จากตอนแรกมีแค่ออฟไลน์เดียว ตอนนี้ไม่ทำออฟไลน์ก็ได้ ขายแต่ออนไลน์เดียวรายได้ก็มหาศาลดังนั้น อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เห็นอะไรไม่ดีก็ตาม ให้จำคำพูดหมอทีมไว้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีโอกาสซ่อนอยู่แน่นอน แล้วคว้าโอกาสนั้นเข้ามาครับ ถ้าน้ำขึ้นไม่รีบตักแล้วจะตักตอนไหนครับ ใครก็ตามที่ช่วงวิกฤตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกี่ปีที่ผ่านมา ใครเจอวิกฤต แล้วสามารถคว้าโอกาสบางอย่างไว้ได้ คอมเมนต์มานะครับ ผมอยากอ่านว่าเพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ เห็นโอกาสผ่านวิกฤตอะไรบ้างนะครับ แล้วทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินสุขภาพ หรือโอกาสต่างๆ แชร์มาได้หมดเลยครับ ผมอยากอ่าน เดี๋ยวเจอกันในคอมเมนต์ สวัสดีครับ